สวัสดีครับผมอยู่กับเก่ง PC Gamer ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 40 ครับผมเกมนี้จะ ไปเล่นแมตช์ชิงชนะเลิศในศึก FA ครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ อยากได้แชมป์ถ้วยนี้กับมิสโบก่อนที่จะอำลาทีมไปนะครับ ตอนนี้ค่าพลัง 75 แล้ว น่าจะมีสโมสรที่สนใจเรามากขึ้นนะครับ เกมนี้เจอกับแมนยูในนัดชิงชนะเลิศครับ ศึก FA ครับนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับความกดดันครับต้องอยู่ที่เราแน่นอนครับแมนยูไดเขียวเริ่มเกมครับมาตาไปที่เอริกไบยี่จะใส่อารมณ์ในการพากด้วยนะครับเบฟิสบายเสียบอลดาวนิ่งได้แล้วครับให้มาสตุนี่โอ้ไม่ถึงครับแม่ จะเผลอไม่ได้ครับเราสลาตันแข็งแกร่งด้วยครับเกี่ยวมาต้องขอเพื่อนครับ รู้กันไหมเนี่ยรู้กันไหมเนี่ยโซนี่ให้มา ไม่กล้าเติมครับแมนยูขึงขังมากครับเกมนี้ ใจเย็นๆนะครับ ดูเกมกันก่อนครับโซนี่ ออกไปทางขวาครับเบิ้ลมาโซนี่ครั้งหนึ่ง จ่ายทะลุช่องได้ไหมจ่ายขอนมาอย่างนี้แล้วเปิด มาแล้วจริงก่อนโอ้โหดีเกอา ต้องใช้เท้าสกัดออกไปครับ แล้วลูกแต่มุมครับเบสโบรเล่นสั้นๆครับ เฟรนที่ว่าเขาให้ไปจังหวะนี้คืนกลับมากิฟสันหยอดมาแล้วได้ขึ้นมง 1-0 โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับนำแล้วครับ1-0จากโซนี่กองหน้าคนนี้ครับโอ้มิสโบขึ้นนำแมนยูครับ โอ้เล่นกันสั้นๆง่ายๆครับ โอ้เป็นดาวนิ่งครับหยอดมาให้แล้วโซนี่โถขึ้นมามงนี่ครับ แม่เอริกไบยี่ไปพลาดกองหลังแมนยูดิคริสมอลลิงไปพลาดครับ เอาละครับ 1-0 แล้วนำแล้วมิดเดิลสโบรครับ ไปต้องได้แชมป์ให้ได้เลยครับ นอกจากที่เราจะต้อง บอกเพื่อนๆให้ดีแล้วต้องระวังลูกอย่างนี้เลยครับมาอีกแล้วซาลาตัน มาเซียลมาเซียลมาเซียลยิงมาแล้วซาลาตันแบบนี้แล้วพักออกมายิงได้เซฟโอ้โหดูแม่จังหวะนี้ไม่เหนียวจริงเซฟไม่ได้ครับ โอ้โหต้องชมครับจังหวะนี้เก่ง PC Gamer ครับเซฟลูกยิงอันตรายของซาลาตันอิบราฮิโมวิชมาได้ครับ โอ้ดูมาเซียลหยอดให้มันต้องได้ประตูเลยครับแต่ว่าไม่ผ่านมือประตูขี้โม้คนนี้ครับ ลูกยิงของซาลาตันอิบราฮิโมโอ้พักอกลงแบบนี้ครับ โอ้โหจ่อๆอย่างนี้แล้วพี่จะทำอย่างไรครับเบอร์ 13นะซาลาตันใส่ในลีคามารีเจน ก็ยิงมาก็โอ้โหดูใช้เข่าครับใช้เข่าปัด โอ้โหเหนียวจริงๆครับแบบนี้ใจเย็นๆครับบอกเพื่อน ให้เล่นชิงกันง่ายๆเอาครับมั่นใจครับเกมนี้เรานำแล้ว 1-0 ดูครับหยุดเราให้ที่ขอครับตรงกลาง ครับทางซ้ายข้างหน้ายังโล่งครับมาต้าเปิดช่องอย่างนี้ แล้วดึงจังหวะนี้หนึ่งแล้วจ่ายให้ครับแบบนี้โอ้โหคิดว่าจะได้ลุ้นไปยิงเลเคอาหยอด มาอย่างนี้ขึ้นมงแทรกให้ <laughs> เป็นประตูที่ทุ่มเทมากครับขอแล้วให้เล่นเพื่อทีมครับ เพื่อทีมชิงบาแล้วอย่างนี้ปั่นเสาไกล โอ้โห จะส่องเดเคอาหน่อยกลับมาครับกลับมาอย่าเหลืองครับอย่าเหลืองมุ่งมาอย่างนี้ขึ้นมงอ้าวใจเย็นครับ อยู่ตรงกลางโล่งขอบอลครับเราอยู่ตรงกลางโล่งๆ เดี๋ยวมาให้มงให้กับเพื่อนตรงนี้ อ้าวมีใครไหมเนี่ยเดี๋ยวโดนยิงครับเฮ้ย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  เกือบโดนครับเกือบโดนมีปลายส่อง โอ้โหเมมฟิสครับเมมฟิส ให้ตรงกลางได้ไหมเนี่ยจะเสียบอลหรือเปล่า ไม่กล้าเสี่ยงครับไม่กล้าเสี่ยงเอ้าโอ้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ย โอ้โหครับผม โอ้หนึ่งเท่าเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับจังหวะนี้ โอ้คือจ่ายให้เพื่อนแล้วเพื่อนไม่รับแล้วสลาตันยิงโอ้โหมันก็เรียบร้อยสิครับ โอ้ย ไม่เป็นไร แมนยูครับแมนยูแสบเหลือเกินครับจังหวะนี้ กับลุยต่อครับ เล่นเพื่อ อะไรอะ เนี่ยจังหวะนี้ต้องเพื่อนไม่อันนั้นเลยครับ โอ้โหเจ็บใจก็เมื่อสักครู่ สลาตันยิงอย่างโหดครับ อุตส่าห์ช่วยป้องกันลูกนั้นไว้แล้ว ครับให้มา ไปเปิดปุ่มใส่กวนมาตาครับแหมจังหวะนี้ <laughs> คือแบบมัน โอ้ยเพื่อนไม่รับบอลเลยส่งให้แล้วเจ็บใจครับ หยอดมาอีกแล้วระวังลูกอย่างนี้นะครับแมนยูเบียดแย่งเอาแล้วเมมฟิส เตปายโอ้โหเอาครับแก้เกมไป เล่นไปครับดาวนิ่งเติมเกมครับช่วยเพื่อน เล่นกับแมนยูนี่ต้องทุ่มเทเต็มที่นะครับให้ชิ่งไปแล้ว จ่ายมาอย่างนี้แล้วดีดมาสวยงามครับ แต่ไปชนจิ้มได้ เดเกอาหยอดมาแข็งแกร่งมงสู้เขาได้ไหมเนี่ย นะครับอย่าแพ้สลาตันนะครับเรารอในจังหวะพื้นที่ว่างอยู่ โดนบีบครับโดนบีบ เอาจ่ายไปติดอย่างดีครับออกไปแม่ ต้องออกไปช่วยเพื่อนนะครับเจอกับแมนยูนี่ไม่กล้าส่งครับแม่จังหวะนี้เสียบอลอีกแล้วเมื่อสักครู่ เพื่อนไม่รอจังหวะไม่รอรับบอลนะครับสโตนี่อุตส่าห์ยิงนำให้ก่อนเอาไปได้แบบนี้ลูกชอ มาชอให้มาสลาตันอีกแล้วครับเบิ้ลมาที่เดี๋ยวรีบรินหยอดมา เมมฟิสเซบายแล้วเคลียร์เอาออกไหมแล้วเคลียร์อย่างนี้ได้ไหมดูครับ ทำไมออกไปแล้วไม่สกัดบอลครับโอ้โหดูเติมไปครับเติมไป โอ้โหเสมอ 1-1 ครับครึ่งแรก คือก็เสียดายจังหวะที่จะให้เพื่อนเล่นง่ายๆครับแต่ว่ามันไปส่งไปแล้วเพื่อนไม่พร้อมนะครับ เจ็บใจครับจังหวะที่เสียประตูให้กับสลาตัน โอกาสได้แชมป์ก็มีนะครับแต่ว่ามันต้องลุ้นอีกยาวแล้วครับตอนนี้ บนหลอกไปได้ครับสวยงามชิงมาแล้วมาดิดมาอย่างนี้สวยครับเราจ่ายให้ครับแบบนี้โอ้ยโอ้ยอุ้ยแปซิสครับแปซิสเรากลับมาครับกลับมา พี่โจน หยอดให้มาอีกเลยครับซาลาตันโอ้ยดูครับอันตรายจริงๆ แหมต้องระวังครับ ให้เพื่อนเปิดมาให้ใจเย็นๆครับเปลี่ยนแกน มาต้าไล่บีบมาครับขึ้นไปต่อเฟรนทางด้านซ้ายลามิเลส สู่ช่องไปสั้นๆครับขึ้นกันมายังไม่ให้เพื่อนเล่นยากครับดูทำชิงไปด้วยสโบรเติมเกมไปช่วยครับจ่ายมาไม่ถึงโซนี่ โอ้ขึ้นมาครับอดิไปยี่ไปที่เดกา ให้สั้นๆครับคิสมอลลิง ชาไนเดลินครับเล่นสั้นๆที่สมอลลิงดาลิบินมาแล้วครับเดปายเบิ้ลกับซาลาตัน โอ้ต้องระวังลูกทะลุช่องของแมนยูอันตรายจริงๆครับ ให้เพื่อนดูเพื่อนสู้ต่อไปครับเดสโบรให้มาแบบนี้เราเบิ้ลมาจ่ายมาสวยครับสั่งเปิดเลยได้ไหมโยนมาโอ้โหเดการออยู่แล้วครับ ดูสลาตันวิ่งทำทางสิ นัดชิงครับแหมเสมออยู่ 1-1 ครับตอนนี้ เปิดยาวขึ้นมา นึกถึงจังหวะที่เซฟครับแหม ทักษะมีก็ไม่ค่อยมากครับแต่ skill ปากนี้ใช้ย่อยครับจ่ายทุกช่องให้เลยครับแบบนี้มีโอกาส รอแล้วส่งมาเอาสวยยิง 2-1 สิโอ้โหสุดยอดครับแบบนี้จริงๆครับความนิ่งเหลือเกินครับโอ้ยมิดเดิลสโปรครับจ่ายมาให้ซูรี่ครับ2ประตูนะครับเกมนี้นี่ครับสุดยอดครับ โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่เล่นกับแมนยูแล้วใจเย็นพอครับ โอ้ต้องชมคนให้ครับรามิเลส คือเจ้าตัวก็หลอก นี่ครับหลอกแชนเดลินมาโอ้ลอดขาครับเอริกไปยี่เสียตำแหน่งแล้วก็จับลงแล้วยิงนิ่งเหลือเกินครับ 2-1 ครับ 2-1 ตอนนี้นำแล้วครับก็ มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้เสียประตูแล้วครับ เดรูนลงมาแทนเดเปน่าแล้ว ครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ทำให้ skill ฝีมือมีไม่มากแต่ skill ฝีปากนี่สุดๆครับประตูก็ดีครับโอ้ยเรามาเคลียร์ไว้ก่อนเล่นนิ่งเหลือเกินคือกดสกัดอย่างนี้มันกดสกัดไม่ค่อยเป็นนะครับ เอาเลยครับสู้ๆต่อไปแทงทุกช่องครับดูเพื่อนหน่อยสจวตดาวนิ่งจ่ายมาตรงกลางแล้วเห็นทะลุช่องได้ไหม เอาใจเย็นๆครับแบบนี้สั่งเปิดเลยครับแมนยูมีปัญหาลูกโหม่งเจอสัตว์ตัวนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ 3-1 สุดยอด โอ้ตอนนี้ครับแกสซันครับเป็นรามิเลสแต่ว่าชื่อข้างหลังเป็นแกสซันนะครับ โอ้โหครับชื่อขึ้นมาเป็นรามิเลสแต่ว่าเป็นใครไม่รู้แต่ประตูมาแล้วครับ 3-1 ครับแมนยูมีปัญหาลูกโหม่งจริงๆครับ โอ้โหสุดยอดอย่างนี้ประตูอย่างพี่ก็ออกไปลุยได้สิครับ เชอรี่ยังลงมาแทนเมมฟิสเตปายลงมาก็ลงไปเถอะครับตอนนี้ 3-1 ขาดลอยแล้ว ออกไปลุยครับเป็นรูดี้ก็ลงมาด้วยเอริกปายี่ให้มาเอาเสียอีกแล้ว ครับไม่กลัวครับไม่กลัวครับต้องขึ้นไปเติมเกมครับประตูคนนี้อยากทำประตูกับเขาบ้าง ขอครับขอให้มาแล้ว รอครับดึงหลอก โอ้ได้ฟาวครับได้ฟาว ยิงเองได้ไหมครับ อยากยิงฟรีคิกกับเขาบ้างขอเพื่อนยิงได้หรือไม่ ขอคนยิงไม่ได้ครับ โค้ชจะโค้ชด่าครับ ดูครับจังหวะนี้ฟรีคิกยิงปั่นเสาไกลโอ้เดการับสบายครับ ก็น่าจะดูรัวครับว่าผมกับเดกาใครเหนียวกว่ากันนะครับ <laughs> ใจเย็นๆ เกิดกลับมาครับตอนนี้ทักษะเรามีนี่ครับดีดบอล ให้ย้อยกลับมาเข้าตัวเองครับคริสมอลลิงมาอยู่เลยด้านหน้าครับไม่เข้าใจครับซาตัน ครับเติมเกมแล้วตอนนี้ ยิ่งเล่นยิ่งได้เปรียบครับดูดีมีสถุนสกุลลุนชาติ โอ้ดูจังหวะนี้ทันไม่ทันครับ ไม่เป็นไรครับทำอะไรก็ดูดีครับ โอ้ซีเอ็ม เติมเกมครับเติมเกม ได้แชมป์เอฟเอครับแน่นอนครับถ้วยนี้ โอ้ฟอร์มดีครับมีโอกาสยิงประตูแล้วไม่ปล่อยให้เสียเอา ขอข้ามไปไหนครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆประตูคนนี้เล่นชิ่งดูครับยิงกับเพื่อน จ่ายมาแล้วสปีดถึงด้วยครับ ชัลลี่ยังเปิดปุ่มใส่นิดนึงโอ้โหครับก็ตัดเกมครับตัดเกม ใบเหลืองครับใบเหลืองใบเหลือง โอ้โหนิดนึงครับนิดนึงครับตัดเกมครับก็เริ่ม สวมยานการเป็นกองหลังเคโกรามอสแล้วอยู่กับทเวลา10 นาที ต้องไม่ใบแดงนะครับเกมนี้สลาตัน ดูมงขึ้นกลับมาแอชลียัง โอ้โห เมมฟิสไปเปิดมาจังหวะนี้ โอเคครับขึ้นไปเติมเกม ครับดักบอลได้ขอคืนครับจ่ายไปนู้นเลยครับ โอ้ไปชนกับใครล้มไม่รู้แต่ประตูจะยิงให้ได้ครับเอาครับขอใจเย็นเพื่อนใจเย็น จะหลังมีหลังมีหลังมี หลังมีหลังมี หลังมีชิง ครับจะยิงให้ได้ครับ หาโอกาสหาจังหวะ นี่โยกมา2แล้วปั่นเสาไกลอย่างนี้โอ้ เรียบร้อยครับได้แชมป์เอฟเอคัพไปแล้วโอ้โหฟอร์มดีจริงครับสตุนนี่2ประตูแล้ว1อีกลามิเลสครับ นี่ครับนี่ครับกล้องต้องจับหน่อยครับ โอ้โหครับชนะแมนยูไปได้ในนัดชิงครับ โอ้เลยครับเสียอกเสียใจครับชนายเดลินต้องมาปลอบกับเดลี่บลิน มีเดนสโปรได้แชมป์เอฟเอคัพนะครับ โอ้โหดูครับกล้องจับมาที่เราไม่ได้เป็นกัปตันทีมไม่ได้ชูถ้วยไม่เป็นไรนะครับ <coughs> ไอแล้วครับเพราะว่าพูดเยอะไปหน่อย ก็ไม่มีพิธีมอบถ้วยมีมอบถ้วยหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูนะครับ ก็ปรบมือขอบคุณแฟนๆครับก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้ของผู้รักษาประตูคนนี้นะครับ ก็ไม่มีมอบถ้วยก็ว่าเป็นลิขสิทธิ์ของทางด้านฟีฟ่าครับ ผู้รักษาประตูได้ 5.5 ครับเกมนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอ้โหครับผลงานแบบนี้ ชนะแมนยู 3-1 ครับใน EP ที่ 40 นะครับ ก็ต้องบอกว่า3ประตูที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากผมนะครับแต่ว่าเป็นผลงานของเพื่อนๆนะครับผม ได้ไปแล้วครับเอฟเอครับ ประกาศรายชื่อติดทีมชาตินะครับ ต้องดูกันหน่อยครับว่าติดครับติดทีมชาติแล้วครับ โอ้โหกล้องจับมาครับ นี่หล่อว่ะครับ <laughs> โอเคครับก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับ EP ที่ 40 Emirates FA Cup นะครับก็ยินดีกับเราไปด้วยครับ โอ้โหครับตอนนี้มีใครสนใจเราบ้างครับต้องการย้ายทีมสุดๆนะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับ FA Cup นะครับเราฤดูกาลพรีเมียร์ลีกใกล้จะจบลงแล้วนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่ 40 สำหรับผู้รักษาประตูครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเสมอมานะครับถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ